ต่อวันที่ห้ากรกฎาคม2568บทที่11 11บทสวดมังคะระสุตตังเสวนาจารานังบันทิตานันจะเสวนารูชาจะปูชนียนานังเอตัมมังคระมุตตังมังปฏิรูป,ปะเทะสาวาโสจะพุภพจะกตะปุญญาต้อัตะสัมมาปณิธิจเอตัมมังคระมุตตังมังพาหุสันจันจะสิบปัญจะ วินยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจจยาวาจาเอตมังคามุตตมังมาตาปิตุอปปัฏฐานังบุตตทารสังขโหอนาคุณาจะกรรมันตาเอตมังครรมุตตมังท่านั้นจะธรรมจริยาจะยาตการนั้นจะสังขโหอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคารมุตตะมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญูอปปมาโทจะทมเมสุ เอตัมมังคารมุตตัมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุนถิจะกตันยุตตากาเลนะธรรมะสวะนังเอตัมมังคารมุตตัมังโอเคไมคใช่ขันติจะโสวะจะสัตตาสัมมา สัมมานานัจทะทัสนังกาเลนะธรรมะสากฉาเอตมมังคารมุตตะมังตัปโจะพัมมะจรยยันจาริยสัจจานัทัศนังนิพพานะสัจจิกริยาจะเอตมมังคารมุตตะมังพุทธัสโลกธรรมเมหิจิตตัญญสานักกรรมปติอโศกังวิชังเหมังเอตมมังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธ์สดทิ้งคันชันติ ตันเตสังมังคระบุตตมันติ12บทสวดรัตนปริิยังกินจิวิตังอิทธวาหูดังว่าสักเเคสุวายังรัตนังปณีตังนโมสมังอัติตตหาคาเตนะอิธรมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุขยังเวลาคังอมตังปณีตังยัตถจคา สักยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสุมาติกินจิทิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโอตุยัมพุทธเศโทโถปริวันนยีสุจิงสมาธินมานตะริรคันยมาหุสมาสมาธนาเตนะสมโมนะวิชัติ อิธัมปิดธรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะวกะเอเตสุทินานิมหัพพราณิอิธรมปิดสังเครรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโอตุเยสปุต เยสุป,ปะยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสาสสานาัมหิเตปฏิปัทาอมาตังวิไขหะลัทธามุทธานิพุติิงพุทชม,มานาอิธรมปิสังเคละตะัตน,นังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปารนาน,นัาางนวังนัติสัมหวังวิรัตตจิตตายนิเกภวิสสมิง เลขาพีชาอาวิลหิชนานิพันติธีลายัตถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเคัตตะนังปันิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโปตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวักอัตตาหกเวชิตตังเสยโยยาจายังอัตตะระปชาอัตตทันตัสบบสะโปสัสส นิจจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะักันทภนาะมาโรสหะพม,มุนาชิตังอป,ปะชิตังเกยาระกะยิราตัถารุปัสส,ส,สนะฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกศาพุตสูตรพระสิตตมิทังเนเตนะภควตาชันะตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถัตตุมเหมาอนุสเวเนณะมา ปรม,มะปารายะมะอิติกะริอิติกะรายะมปะปตะกะสัมปทาเนนะมาตะเกหะตะกะเหตุมะนัยยะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกะนะมาทิฏฐินิชานักขะติยามาพัพะพะรูปะ ตายะมาสมโนโนคุรุยัตถาตุเมอัตนาวะชาเนยาถิอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยุขราหิตะอิเมธัมมาสัมมัตาสมาทินาอิติกอะหิตายะทุกขายะสัมวัตตันติอัตถาตุเมเหปัฉะเหยญาถา ยถาตุมเหตตาณวะชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนัวชาาอิเมธรรมาวินยุปัสสะอิเมธรรมาสมตตาสมาจินนาหิตายสุขายสังวัตสังวัตตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชฌะเวหเรยยาถาติ สิบห้าบทสดบทวสดอุป,ปันิยติชีวิตตปัปัปปะมายงเช่ารูปนิทัาสันติตานาเอตังพหยังมรณีเปกขมานุบุญญาบุญญาณิกะยิราถาสุขาวะหานิอุป,ปัตนาเยอุปปันิยติชีวิตตับปัปปะมาอย่างช่รูปะนิตัดสะ ณสันติตาณาเอตังพังมารีเปขมาโลโรกามิสังชนะเหบคติเปโขโยทะกายณสังยมว่าจจยะอุทะเจตสาตังตัสะเปตัสสุขายโหติยังชีวนามาโนปะกะโรติบุญยังธโมหเวรคติธรรมะจาริงธโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเน นทุกขติงคัจติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัถฐิพินติทุเขเเอสะมโควิสุตติยาสเพสังขาราทุกาติยถาปัญญายปัสสติอัถฐิพินติทุเขเเอสะมโควิสุตติยาสเพธรรมานตติยถาปัญญายปัสสติอัถฐิพินติทุเขเเอสะมโควิสุตติยา บทสวดอปันนกกะชาดกอปันนกัะถานเมเกทุตติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังภาหุงเวสระนังเขยันติปปัตตานิเวนานิจจอารามรุขเจตยานิมนนสารพัะตัดฉิตาเนตังโคสะนังเขมังเนตังสานมุตตังเนตังสานมาคัมมะสัพพทุกขาปะบุตจติ โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสันังขตุชตาริยยสัจจานิสัมมาบัญญาญาปัตสติทุกขทุกขสมุปปาทางทุกขัสัจจติกมังอริยันจะทางกิกังทุขโหปะสัมขสมมาคามิหนังเนเอตังโขสานนังเขมังเอตังสานมุตตะมังเอตังสานะมาคัมมะสัพพะทุกขะปวุจจติ บทสวดพัฒเทกะรัตตะขาถาอติตังนานาวาคัมยยานปัตติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตติตัมปะหินันตังอปัตตันจะอนาขตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตัะตัทวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนับ นุพะรูหะเยตเพราะบุคคลในเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่ขนแขระในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพจพงเจริญทมน,น,นั้นหนึ่งหนึ่งให้ปุกป่รตุตเชวากิจจจกิจจะมาตับปังกโกชัญญามระนังสุเบพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังคตันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนะเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชทุกปีเสนใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตันทิตตัง ตังเวพเทกะโรตตโตติสันโตอาจิกคติมุนีติเพุนีผู้สง,งบย่อมเรียกุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างที่มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แล้วทวดพินหัปบัจเวขณะปาทา ขณะรมโมหิฉลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระญาธิรมโมหิพระาธิจอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรมโมหิมรณงอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหินานาภาววินาภาวเราจะรัเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมศกรมหิกัมมธายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกอริสามิกรยานางวาปาปักกังวาตัสะทา,ายอาธาภวิสามิเราจัดทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจัดเป็นทาย,ยาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินะหังปัจเจเวคิดตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาสุขปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตาจันนิไปยาโสกปัตตาจันนิโสกาหุนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอําเห่หิสัมพันธังบุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธยาทานังทันตุสัทธายาซีลังลักขันตุสปพตาภาวนาภิรตาหุนตุทันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพรัปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเจนะนักขังพันธามีสัพพโู้ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิธานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินิทุเปเรโปทิเคตะหิงตะหิง ตาธรรมธาเนนาพวันตุปูชิตาโสติิงกะะโดนเตทวิหาระมันทะเลเทราจะมัชชานาวกาจะพิโคซารามิกาธานาปติอุปาสกาธามาจะเทสานิขมาจะอิสระสัปปาณปูตาสุขิตาพวันตุเตชะกาหุชาเยปิจันทสัมหวะสังเสะชาตาททโววปาติกาินิยนิกังทัมวารังปฏิตเต สัพเพปิทุคาสักโรนทุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัติทาราจะปุกขะดาสังโฆโหตุสมะโควะอัตฉายะจาหิตายะธรรมเพราคตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนุทิงสัมปาปุณิยามะสลิยธรรมเมอริยปะเวทิเต นิเบตบทส่วนสภบัติธานะคาถาคุณยศสิทธานิกตตสญานญญานิกัตานิเบเตสัญจะภา,าคิโดโหตุสัตานันตาประมาณะคะข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําไว้ก่อนแล้วเยบเยปิยาคุณละวันตาจะาไม่หังมาตาปิตาทโยทติทาเมจา ปายิธิถ้าปยาติท้าวานอันเยมัจจต,ตเวนิโหนคือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดีและสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวียนกันก็ดีสัตว์ทิ้งทันติโลกัสมินเตปุม,มาจตุโยนิการัจเชกจัจตุโวกาลสังสลันตาเพราะว่าพระเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตั้งเยปฏิทานมเมอัทุโมทันตุเตสยาเยที่มังนับปัะชานันติเทวาเตสังนิเวทอยู่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพระเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตวตเราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เพราะเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เ่านั้น มายาธินานะบุญญานังอนุโมทนาเหตุนะสัพเพสัตตาสัตตาหุนตุเอาเวลาสุขชีวิโงเทมะปัปทันปัปทันจะปัปปูลตุเตสา,สาสาสิกตังสุขราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน,กนจงอยู่เป็นสุขเสมอเถอและจนถึงทางอัน,กนเกษมเถิขอความปัรถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิ ด้วยอนุภาพแห่งสัจธะอธิษฐานโลภาพแห่งความเพีิดเพลนส่วนแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดวนพระสวดพระประิแล้วกาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเ,เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนตธรรมเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอำานพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล กิ่งไอในีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบ่อวัดในเวดวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบิทฤทและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเถอด คุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาขอนนองเป็นถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัตธาราวมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากกาชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นทำสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจัตรพิษพิธพิปนใช้ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขัตอัตเถขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด